สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในรายการนอนห้องน้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับนิดานะคะ และเทปนี้เป็น EP แรก จะบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราคือแซ่บมาก เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่า สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับชื่อเจมส์นะครับธนวัฒน์โลกุชาติครับสูง170ครับน้ำหนัก65ครับ
จุดเด่นของตัวเองวันนี้ที่จะสามารถได้นอนห้องน้องได้นี่คืออะไรครับผม
ถ้าเต็ม10ก็น่าจะเลย10ฮะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะช่วงนี้
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่มอกรุงเทพครับ
มกรุงเทพ มกรุงเทพ
มีความหลังอะไรกับมอกรุงเทพนะ
แซ่บมกรุงเทพไม่กับโคงกับข้าวเขาแบบรอบมอแบบ
อ๋อ
ดีอร่อย
เคยกินอะไรที่มอกรุงเทพไหม
ไม่พูดดีกว่า คิดว่าส่วนไหนของตัวเองเซ็กซี่ที่สุด
เซ็กซี่ที่สุด
อุ้ยมืออะ ตีเลย
สำหรับผมรอยสักแล้วกันฮะ
รอยสักโชว์ได้ไหมเนี่ย โชว์ได้ไหมเนี่ยมีกี่ที่ก่อนโชว์
มีหน้าอกมีหลังแล้วก็ตรงขา
อ่ะนะ อุ้ย อุ้ย
แล้วก็แถวเอว
โอ้ยก็คือเซ็กซี่ทุกส่วนในร่างกาย
เอาตรงไหนโชว์ตรงไหนโชว์ได้ไหนโชว์ดูหน่อย
ตรงไหนโชว์ได้บ้าง
ครับตรงหน้าอก
ตรงหน้าอกอะเนาะแอบเห็นนิดนึง
ครับแล้วก็ แผ่นหลัง
นิดาลองดูหน่อยว่าเขาสักว่าอะไรนะลองดู
มันมีสักว่าอะไรด้วยเหรอคะอุ้ย <laughs> ตกใจ
ต้องถอดเลยไหมฮะ อ๋อ
เจ้าผู้ชายมีรอยสักไหม
แล้วแต่แบบช่วงเวลา
สักประมาณอย่างนี้ถือว่าได้ไหม
ได้ไหมได้ก็ได้นะ <laughs> นอกจากรอยสักแล้วอะในส่วนของร่างกายอะมีอะไรเซ็กซี่บ้างที่เป็นอวัยวะอะตาก็ได้
อ๋อ
จมูกหรือเปล่า
เอาเป็นจมูกแล้วกัน
หรือว่านิ้ว
บางทีก็นิ้วฮะบางทีก็
เอ้ ยติดกีตาร์อย่างเงี้ย
ใช่
นิ้วเป็นคนนิ้วไว
ไม่ไหวนะพี่
ไม่ว่า
ไม่ไหว
จมูกแล้วเซ็กซี่ยังไงอ่ะ
เซ็กซี่อย่างเงี้ยเอาไว้แหย่จมูกเอ้ยแหย่แก้ม
เออ เออเอาไว้ไปแบบ
อย่างเงี้ยป่ะ
อะไรอย่างงี้
ออกไปหอมแก้มขยี้ขยี้แก้ม
เออ
นอกจากจมูกนิ้วแล้วจุดที่เซนซิทีฟที่สุดในร่างกาย
คอ
โอ้ยจับถูกวันนี้เลย
เออ แล้วของพี่ธิดาล่ะครับส่วนไหนที่คิดว่ารู้สึกมากที่สุด
อุ้ยอุ้ย
เซนซิทีฟเซนซิทีฟ
ให้ท้ายหน่อยดีกว่าดูจากหน้าอย่างเงี้ยว่าควรจะเป็นแบบไหนอะไรเซนซิทีฟที่สุด
อืม ยากเลย
เวลามองผู้หญิงอะมองตรงไหน
มองแถวไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
ไฟหน้าตายไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ก็จุดที่เซนซิทีฟก็คือน่าจะเป็นหลัง
อื
หลังแบบไม่ว่าจะเป็นการตะโกนหรือว่าเป็นการสัมผัสหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือแบบเซนซิทีฟมาก
ตะโกนใส่หลังเนี่ยเหรอ
ก็ แบบสมมุติว่าอันนี้คืออันนี้นอกเรื่องแต่ว่าคืออาบน้ำอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แถวบ้านนะจะแบบรถแต่งเยอะมากแล้วเราอาบน้ำสระผมอยู่หลับตาเงี้ยแล้วบู๊อย่างเงี้ยคือแบบอยากจะกรี๊ดมากแต่ถ้าแบบเพื่อนมาลูบหรืออะไรแบบโดนหลังอุ้ยมัน ไม่ดีกว่า
และนิดาคิดว่าส่วนไหนของนิดาที่เซ็กซี่ที่สุด
น่าจะเป็นดวงตา
อืม
ไม่ค่อยกล้ามองใครหรอกเดี๋ยวเขาติด
อืม
อันไหนลองจ้องตากันทีนึงพี่ให้10 วิ
อืมขอบ้ากว่านั้นได้ไหมพี่
อ่ะได้
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
เฮ้ยเล่นหยุดทำไมเนี่ยโอ้โห
แล้วระดับความหื่นของพี่เจมส์นะ1 เต็ม 10ให้เท่าไหร่
ถามตัวเองนี่ไม่รู้ครับต้องถามว่าคนโดนอ่ะมันให้ได้เท่าไหร่เออ
จริงเหรอโอเคปิดเทปเลยค่ะ ผ่านมา
ถ้า1 เต็ม 10 8แล้วกันครับ
8.5 ให้
<laughs>
เราพูดถึงเรื่องตัวเลขแล้วถามพี่เจมส์เลยว่า7หรือ9 7ถึง9อ่ะ
สัก8แล้วกันฮะ
8แล้ว52กับ56อะคะ
54แล้วกันฮะ
โอ้ยกลับบ้านไปเลย วันแรกในการที่แบบจะชวนผู้หญิงไปเดทนะคะเดทกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะชวนผู้หญิงไปห้องเนี่ยคือมีวิธียังไงมี
อาจจะแกล้งเมาเมาดิบอะไรเงี้ยเออ
แกล้งเมาจริงเหรอเนี่ย
แต่ปกติก็เมาเมาก่อนอยู่แล้วนะ
ผู้หญิงเขาบอก หนูก็เมาเหมือนกัน
<laughs> เอาสมมติไปเที่ยวร้านเหล้าเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราแบบถูกใจคนนี้อะไรอย่างนี้ก็จะ
ยังไง
แบบกลับยังไงอะไรยังไงอย่างงี้เมาไหมอ่า
อ๋อใช่เรา ก็ประมาณแบบเราเมานะแต่ว่ามันไม่สุดอะไรเงี้ยไปต่อดิห้องเรา
อืม อืมไปต่อไหมอ่า อ่า
อันนี้คือเขาสัมภาษณ์หนู
<laughs>
เทคนิคแค่นี้แม่งพอไหมหรือว่าแบบต้องทำยังไงแบบให้มันเนียนกว่านี้ไหมในความรู้สึกเราอะไรเงี้ยถ้าจะชวนเราไปห้องจากการเดท
ก็ถ้าเกิดเป็นนิดานะจะดูจากลักษณะนิสัยตอนที่อยู่ในขณะที่อยู่ในร้านเหล้าก่อนว่าเขามีแบบลามปามไหมเขาลวนลามเราประมาณไหนเขาดูให้เกียรติเราแค่ไหนการที่เราจะไปต่อที่ห้องเขาเราต้องดูด้วยไม่ใช่ไปปุ๊บอะเราจะจบกับเขาแค่คืนนั้นอะบางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้หรือเราจะมีคอนแทคเพิ่มในการแบบเป็นเพื่อนหรือการทำงานมันไม่ใช่แค่จบคืนนั้นไม่ใช่แค่
อืม
one night stand ที่เราจะต้องจบอะมันไม่ได้แล้วเราโตแล้วเราต้องคิดอะไรที่มันมากกว่านี้ฉะนั้นแล้วการที่จะไปต่อกับผู้ชายอ่ะเราต้องดูด้วยว่าเขาหล่อไหมแซ่บแค่ไหน
อืม
<laughs> ที่พูดมาไม่จริงไม่จริง
แล้วเราจะดูยังไงว่าตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่สมมติว่าเจอในร้านเหล้าอย่างเงี้ยสมมติทรงอย่างเจมมาอย่างเงี้ยจะดู
อ่ะ
จะใช้วิธีการเดาใจเดานิสัยเขายังไงว่าแบบเป็นการลองใจว่าเราจะไปต่อเขาดีไหม
เขาสุภาพไหม
อ๋อ
ใช่แบบไม่ใช่มาถึงแล้วมาแบบขออนุญาตครับแบบเฮ้ยชนแก้วหน่อยอย่าพูดไปเลยนะคะจริง
ไม่เห็นภาพขออีกที กดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีพ็อปกูมีพ็อปมีแก้วมีแก้วมีแก้ว
<laughs>
สนุกเพลงมา
เจอปุ๊บยังไง
อ่ะเร็ว
เมายังครับ
ไม่เมาค่ะ
อ๋อ
ยังไม่เมา
มาใครครับเนี่ย
มากับเพื่อน ใช่ค่ะ
อืมแล้วกลับยังไงครับเนี่ยเมายังฮะโอ้ยเมาไม่ถามซ้ำโลก
อ๋อ วันนี้ก็ โลก
โลกโลกเลย
มองเอา พี่หนูว่าพี่อะเมา
เหรอ
พี่อะเมา ก็ไม่พอ
อืมอืม
แต่อาจจะแบบแวะเวียนมาบ่อยๆ
อ่า
แวะเวียนมาบ่อยๆ ไม่ได้ชนแค่กับเราแอปชนกับเพื่อนบ้างให้รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาแบบ friendly กับเพื่อนเราด้วยเขาดู happy กับสิ่งรอบข้างของเราด้วยอย่างนี้ แล้วพอชวนไปห้องเสร็จสรรพทุกอย่างดื่มกันนู่นนี่นั่น แล้วมีเทคนิคยังไงบ้างที่จะให้ดูว่าผู้หญิงรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยแล้วปลอดภัย
อย่างแรกเลยก่อนเข้าห้องก็คือซื้อเครื่องดื่มมาก่อนก็อาจจะแบบมาถึงห้อง
อ่า
อ่าฮะ
นั่งกินต่ออะไรอย่างงี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะพาไปเอง
จริงเหรอพาไปไหน
เออ
อ่ะต้องมี step เดี๋ยวเล่า step ลึกหน่อย step ที่แบบ
เอาลึกกว่านี้อีกเหรอ
เออนั่ง
เออ
นั่งข้างๆโอบอะไรอย่างงี้ใช่
ชวน ชวนคุย จิปาถะ
ว่างไหมอยู่ต่อได้นานไหมอะไรอย่างงี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ท่าบนเตียงของคุณเจมส์นะคะอะไรคือสูตรเด็ดและเป็นท่าไม้ตายที่จะแบบ มัดใจผู้หญิงเลย
ถ้าหมา
หมา
<laughs>
พี่คะขอไปจิกกี้หน่อย <laughs> แล้วทำไมคิดว่าท่าเนี้ยเป็นท่าไม้ตาย
มันสุดแล้วมั้งเออมันฟินสุดแล้ว
มัน อ๋อมันหวานอะเข้าใจมันหวานไหม
เออ
มันหวามมันหวาม
เออมันหวานหวานแบบอุ้ยอย่างเงี้ยนะ
เออ <laughs> ไม่เห็นภาพ
ท่าไม้ตายของพี่เจมส์เนี่ย
อ่ะฮะ
ของนิดานิดาถือว่าเป็นท่าไม้ตายสำหรับตัวเราด้วยปะผู้หญิงจะชอบปะ
สำหรับ แล้วแต่คนน่ะแล้วแต่ผู้หญิงที่จะชอบนะแต่ถ้าขนาดอย่างพี่เจมส์ก็น่าจะพอดีแหละ
อ่า ประมาณว่า
ไม่เห็นภาพ
ไม่ <laughs> ไม่หมายถึงแบบสดทรงองค์เอวอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นท่าไม้ตายหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมี108,000ท่า แต่ว่าเขาอาจจะแบบเป็นกลยุทธ์และจุดเด็ดของเขาไง
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมให้เล่นนะคะ คือเป็นเกมเกี่ยวกับเยลลี่แล้วก็งับ เดี๋ยวนิดาจะมีลูกเต๋านะคะ ให้ทอย แล้วพี่เจมส์จะมีโอกาสได้ทอยแค่2ครั้ง แต่นิดาเดี๋ยวจะเขย่าให้ เดี๋ยวนิดาจะเขย่าให้นะ <laughs> เดี๋ยวนิดาจะเขย่าจนกว่าพี่เจมส์จะบอกหยุด โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยละกัน
หยุด
ลุ้นลุ้นลุ้นเลขอะไรลุ้นเลขอะไร
หกหกหก
6เลยเหรอ
10ก็ได้อ่ะ10มีถึง10
ว้ายวันนี้หวยออกอะไรคะวันนี้
หกครับหก
<laughs> อ่ะไม่ใช่เก้าเหรอพี่
6 ค่ะ 6 6 6
หก
อ๋อ
เต่าบ้านมึงไม่เก้า
<laughs>
โอเคมา โอเค
อ่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่ม
หนึ่ง
<laughs>
สอง
อิ่มเลยงานเนี้ยเร็วๆ
สาม
อืม
อร่อยเหมือนไม่เคยกินเยลลี่อ่ะ
สี่
อื
เอ้ยเรื่อง
ม
ห้า หก
อ่ะโอเค
โอเค
หก
อ่ะยาว
อืม
อ่ะ
ต่อ
เอาออกดิพ่อ
ดู
<laughs> สี่
อืม
หนึ่ง
อืม ดวงดีเนาะ
สอง สาม
อร่อย เออ
สี่
หนูได้กินนิดเดียวเองอะ
อืม
วันนี้ถือว่า
ดีนะถึงก็สี่อ่ะ
เราเล่นเกมกันมาขนาดนี้แล้วขอถามอะไรอย่างหนึ่งอยากรู้มากเลยเชื่อว่าทางบ้านก็อยากรู้คุณเจมส์โสดหรือเปล่า
ตอนถ่ายไม่โสดฮะ แต่พอถ่ายปุ๊บโสดเลย
โอเค
ตกลงเขาได้นอนห้องน้องไหมน้องเจมส์
วันนี้ ยังไม่เท่าไหร่
อืม
ยังหรือว่าจะเป็นแบบน้ำ ไม่
<laughs>
เพิ่งน้ำบ่อหน้ามันก็ไม่ได้หรือว่าจะคนนี้หรือว่าจะไงดีเฮ้ยกลัวไม่แซ่บ
อ๋อ อืมต้องทำไงถึงจะแซ่บ
เธอก็รอเราก่อนสิ
อืม
ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะก็อยากให้คุณเจมส์ฝากมีแบบไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือผลงานหรือว่าธุรกิจส่วนตัวของตัวเองฝากได้หมดเลยค่ะ
ครับก็ Instagram นะครับก็ jame.s.r ครับแล้วก็
ค่ะ
Facebook ธนวัฒน์ลูกชาติครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจมส์มากเลยนะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
หวายไม่ได้นอน
<laughs>